สวัสดีครับทุกท่าน ดาราเก่าเก่าจนคุณอาจจะลืมวันนี้ ขอเสนอ ชื้นแฉะ ดาวตลกในสมัยก่อนนะครับ ชื้นแฉะมีชื่อจริงว่าชื้นนามสกุลมั่งทองคำก็เป็นคนกรุงเทพนะครับ แสดงหนังเป็นตัวตลกมาตั้งแต่ยุคหนัง 16 มม นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะจับคู่กับคุณสุคนคิ้วเหลี่ยม ท่านที่อยู่ขวามือนั่นแหละครับ ก็เป็นดาวตลกด้วยกันทั้งคู่ ก็แสดงหนังเป็นดาวตลกอยู่หลายเรื่องนะครับ แต่ว่าชื่อในใบปิดหรือว่าชื่อในไตเติ้ลเรื่องนั้น มักจะไม่ค่อยนิยมเขียนนะครับ ส่วนภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือหนัง 16 มม เรื่องถิ่นผู้ดี ปี 2508 นะครับ ข้างๆก็คือคุณเยาวเรศนิสากรนะครับ ในสมัยก่อนนั้นหนัง 16 มม ต้องพากย์กันสดๆนะครับ เวลาเสียงพากย์ของคุณชื้นแฉะ เมื่อชนกับตัวของคุณสุคนคิ้วเหลี่ยมนะครับ คนที่อยู่ซ้ายมือ คนพากย์หนังก็จะหนักใจหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าโทนเสียงทั้งคู่นี้ เวลาเล่นตลกและจะคล้ายๆกันนะครับ คุณชื้นแฉะนั้นเล่นหนัง 16 มม เรื่อยมานะครับ แล้วก็เมื่อถึงยุคหนัง 35 มม ก็ยังเล่นหนังอยู่อีกนะครับ ก็เรียกว่าเล่นกันจนหมดยุคของตัวเองนั่นแหละครับ ส่วนใหญ่บทบาทที่ได้แสดงนั้นก็จะเป็นบทตลกลูกคู่แบบนี้แหละครับ บางทีก็แสดงเป็นพ่อบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลก แล้วก็จะออกคู่กับคุณสกลคิ้วเหลี่ยม
เอาละข้าจะเรียกวิญญาณแล้วนะชื้น เรียกอยู่เฉยๆนะจากนะโมพุทโธ
อุ้ย
อุ้ยไหนวะเนี่ย
อุ้ย
เย็นกระบาลกูนี่
อุ้ย
โอ้ยหัวเองเลยชื้นอ้าวก็หัวนะสิเห็นว่าลูกมะพร้าวละ
อุ้ย
นี่เลยจะก้มทำไมวะนี่ก็ฉันข้าจะเสียหมดฉันก็ต้องก้ม
วิธีคนนอบน้อม
ไม่งั้นจะเห็นแล้วทำพิธีอะไรไว้เอ้าดูอีกสักหน่อยนะมันจะเสร็จสักทีอุ้ยจิบหายแล้วขวัญอะไรวะนี่อุ้ยแสบตาหมด
ครับหนัง 16 มม สมัยก่อน เวลาพากย์กัน คนพากย์ก็จะมีคนเดียวนะครับ ก็จะพากย์ทั้ง 2 ตัวนะครับ ก็เรียกว่าพากย์กันสดๆนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ไม่มีการบันทึกเสียงไว้นี่เป็นฉากที่ผีมาแล้วครับนี่ครับ ผีคุณมรศรีณบางช้างนะครับ แสดงเป็นตุ๊กแกผีนะครับ ก็คุณชื่นแฉะก็หนีไปแล้วนะครับ ดูน่ากลัวนะครับนี่คุณสุคนคิเหลี่ยมเห็นนะครับ
เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วอุ้ยตะปุ่มตะป้ำอุ้ยถึงจะไปสะลงรถอุ้ยเอาอย่างไงดีวะอุ้ยทางนี้ดีกว่า
นี่เป็นตัวอย่างหนังในรุ่น 16 มม นะครับ ที่คุณชื้นแฉะแสดงไว้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตัวอย่างในยุคหนัง 35 มม นะครับ ก็บทบาทก็ยังจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเป็นบทตลกนะครับ ฉากนี้ก็แสดงคู่กับคุณสุคนคิ้วเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ
อุ้ยเมา
ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องลูกทุ่งเสียงทองนะครับ 35 มม เป็นหนังที่ออกฉายในปี 2028 นะครับ และนี่ก็คือชื้นแฉะ ดาราเก่า เก่าจนคุณอาจจะลืม